อมหัวงูตรงไหนตรงไหนของคนหัวงูรอบนี้ สำหรับคุณผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรจะได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ดูแล้วชมแล้วห้ามนำไปลอกเลียนแบบค่ะจะเห็นว่าจะเลี้ยงงู
แบบว่าให้มันเสีย
หน้าสาวคุณว่าแม่นสิไป
ตาย
อ๋ออันนี้ก็ต้อง
เออเช็ดแล้วเพราะว่าจะมัน
อันนี้เข้าเมืองไหนตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้ที่มันตัวผู้
น้องบ้าน
น้องบาน
ตอนนี้เดี๋ยว
อุ้ยมันสู้
อย่าไปเล่นเดี๋ยว
เพราะว่าแม่กำลังฝึกมันอยู่
อ๋ออมแบบใดครับหันมา
ไปใกล้เชื่อไหมเลยตัว
เถียกับบ่ค่อยอมเด้ มันต้องมีจังหวะของมัน
อ๋อ
มันสามารถอมบ่ได้
ถ้าเขาอมมันจะฟูมัน
เอาไม่หยังลูก
อ้างไว้ด้วยครับ
ใช่ยัง
ไม่เอา
มาใกล้ยา
ไม่บอกอะไรแม่แม่มันหัวบ่ได้ เสียงที่เพิ่นไปเล่นเมื่อวานนี่มันก็เสียงกับแม่ก็ต้องเช็ด
ไปให้
ไปส่งวันอยู่ด้านน่ะ
เต้านี่
ใส่ไว้ กำลังฝึกมันบ่ได้ฝึก ถ้าเล่นบ่พออาทิตย์หนึงนี่ถ้าเฮาบ่ฝึกมันก็หาย เป็นกำลังฮูแล้วงั้นปูว่าซั่น อุ้ยเบิ่งกล่องดีได้อีหล่ะผม
ไว้เนาะ
จ้าแขกเป็นผู้ญาติ แขกเป็นผู้ญาติก็เลยพันปากไว้
มันเสียงไปนะก็ต้องเก็บไว้
ขนาดนี้ก็น้อยส่วนใหญ่แล้วก็มีแต่ชาวจังหวัดขอนแก่นเต็มอัฒจันทร์ทุกรอบที่เราไป
ยิ่งเป็นกระแสใน TikTok ตอนนี้คนยิ่งจะอยากดูเยอะ
ใช่ไหมคะ น่าจะใช่ โชว์เมื่อคืนเกือบ10 รอบเสียงแห้งเลย
อนุรักษ์งูนะคะ ร่วมฟื้นฟูศิลปะแบบภาคพื้นอีสาน วันนี้เราจะแสดงโชว์ให้ท่านได้ชมวิถีชีวิตชุมชน คนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคน นำทีมโดยคุณจันทร์ผู้ที่จะทำหน้าที่โชว์ สี่สาวสกายแลบในรอบนี้ ด้านหน้าคืองูจงอางนะคะ งูจงอาง ตรงกลางงูหลาม เอาละค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ชีวิตชุมชนคนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคนความสามารถของนักแสดงของเรา นะคะคุณผู้ชมพร้อมนักแสดงพร้อมเราจะนับพร้อมกัน อมหัวงู Inside the mouth นี่คือวิถีชีวิตของชุมชนบ้านแรกร่วมสร้างสีสันบนเวที คุณผู้ชมชมแล้วห้ามนำไปลอกเลียนแบบนะคะอันตราย แสดงโชว์เป็นครั้งสุดท้ายนะคะโชว์นานไม่ได้เช่นกันอันตราย โชว์อมหัวงู Inside the mouth ครั้งสุดท้ายในรอบนี้ค่ะ
ความที่แบบว่าเราอมหัวงูเนี่ยค่ะมีการฝึกซ้อมมานานแค่ไหน
ก็ซ้อมเราได้มาใหม่ๆแม่นบ่ล่ะเราก็ฝึกให้มันอยู่กับที่ไปกินกับเรามันก็สิเชื่องไปนำคือจั่งกับลูกเราเด็กน้อยล่ะมันก็สิใหญ่ไปนำรู้จักความไปนำคือกัน
อ๋อ แล้ว เขาเราเลี้ยงมาเคยโดนกัดไหมคะแบบว่า
อืมยังไม่เคยอะ
การฝึกซ้อมอะไรยังไม่เคยใช่ไหมคะ
ไม่เคย
อ๋อ
เราต้องดูก่อนว่ามันไอ้จะเชื่องอยู่กับเรามันจะกัดอะไรแล้วเราต้องดูจังหวะของมันแบบเวลาอมนะเราต้องดูจังหวะว่ามันจะให้เราอมหรือเปล่าถ้ามันไม่ให้อมมันก็หลีกไป
แล้ว อืม อ๋อ
<chuckles> ถ้าให้อมก็เข้ามาเลย <chuckles>
แล้วเราก็ต้องเอาเขามาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะให้เกิดความชิน
แล้วมันก็จะคุ้นเคยเหมือนกับลูกของเราที่เราเลี้ยงแหละ
แล้ว
โตขึ้นรู้จักไปเรื่อยๆ
ทำมานี่ประมาณกี่ปีแล้วคะที่ทำมาแสดงงู
อันนี้นานแล้วนะ ตั้งแต่แม่จำความตั้งแต่อายุ20กว่าปีมั้ง ลูกเล็กๆอะแล้วก็แสดงกันอยู่ที่ในวัดแหละ แม่ก็พาลูกมีเป็นแบบแม่ลูกอ่อนน่ะลูกเล็กๆนางรำน่ะ
ก็สร้างรายได้ให้กับ ตัวเราเองและครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ
พอฝึกไปได้แล้วก็ แม่ก็ไม่ค่อยมารำหรอก แม่ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไร
แล้วแม่ก็จะทำอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ไปเรื่อย
ก็จะมีการอนุรักษ์ไว้
ๆแต่ก่อนก็พอได้รายได้ก็ดีนะไปขายเร่ขายสมุนไพร แม่ยอมรับเลยว่าขายได้ดี อาทิตย์หนึ่งทีละ2-3หมื่นเข้าบ้านส่งลูกเรียนจบปริญญาเลย
อืมรายได้ดี
ถือดวงดีนะ จบโทด้วยแต่นี่ก็เอกแล้ว ที่มขอนแก่น
อืม
แม่ยอมรับเลยว่าอยู่ได้เพราะงู
อืม
รายได้ดีมากเลยได้ขายสมุนไพร
โอเคค่ะ
แล้วอยากไอ้ถามยังอันนี้เรา
ก็เราก็ยังอยากให้มีการอนุรักษ์ไว้อย่างนี้
ใช่ บ้านเราก็อนุรักษ์อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆจนกว่าลูกหลานเราไปโต
มีการสืบทอดต่อๆกันไปเรื่อย
ใช่ แม่
หลังโควิดเนี่ยมีลูก มีนักท่องเที่ยวมาชมเยอะไหมครับ
มาได้ปิดนะปิดตั้ง2 ปี3 ปีแล้วเพิ่งมาฟื้นไอ้พัฒนาขึ้นใหม่ไง เพราะตอนนั้นก็เปิดแล้วมันติดกันหมดเลย ติดโควิดกัน หยุดเลย2-3 ปีแล้ว นักแสดงเราก็หายไปเยอะ ชาวบ้านก็หายไปเยอะเพราะต้องมาหากินนะ เขาก็ไปทำโน่นทำนี่ทำอะไรทำนา
แล้วตอนนี้ก็กำลัง ตอนนี้ก็กำลังกลับมาเริ่มต้น
ใช่กำลัง ประธานก็กำลังก็ดี กำลังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไง
ก็อยากขอให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
เชิญชวนเชิญชวน
พูดไม่เป็น
เชิญชวนคุณแม่พูดเชิญชวนให้คนเข้ามาเที่ยวมาชมการแสดงของเรา บอกสามารถบอกได้บอกที่อยู่บอกที่อยู่หมู่บ้านที่อยู่การแสดงอะไรเงี้ย
ถ้าอยากนักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวนะก็ให้มาอยู่ที่หมู่บ้านงูเราตรงกลางเรานะเพราะเราจะแสดงไปเรื่อยๆจนกว่านักท่องเที่ยวก็พอใจนะถ้าเราเข้ามาดู
ก็คือที่นี่เปิดทำงานทุกวันใช่ไหมคะ
เปิด ทุกวันเลย
โอเค
รับนักท่องเที่ยวตลอดไปโอเคค่ะ
ได้มาตลอดเลย
ค่ะ
เชื่อโอ๊ยคิดว่าไปเรื่อยๆจนกว่านู่นแหละ
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆมีลูกมีเด็กได้ไงก็สืบต่อไปนะทำตัวเล็กๆ3 ปีอะ สืบไปเรื่อยๆเขาก็เล่นงู พัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะอยากให้พูดถึงเรื่องการอนุรักษ์งูการแสดงงูของเราอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีการอนุรักษ์ไว้ไหม
อืม จริงๆมันก็ต้องอยากอนุรักษ์เนาะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้นะมันเกิดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะคะมันเราเลี้ยงงูมาแล้ว70กว่าปีแล้วชาวบ้านโคกสง่าก็มีอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ดีมากๆเลยนะคะก็ต่อยอดกันมาเนาะตอนนี้ก็สืบสานภูมิปัญญาถึงรุ่นที่4แล้วอะมีลูกหลานที่อยากโชว์แล้วแล้วเราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงโควิด2ปีที่ผ่านมาเนาะก็น้องงูเราก็สูญหายไปหลายตัว ด้วยความรักความผูกพันที่เราเลี้ยงเขามานานน่ะจริงๆเราก็อยากฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวให้กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็อยากจะเลี้ยงงูให้แบบ ให้พัฒนายิ่งขึ้นไปอะใช่ไหมคะอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆ เพราะว่ามันเป็นความรักความผูกพันเราเลี้ยงแล้วเราก็รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเห็นงูตามถนนหนทางเราก็เก็บมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้ถ้ามันหายไปมันก็ ไม่ดีต่อใจใช่ไหมคะเพราะว่าบรรพบุรุษสร้างมาแล้ว
เป็นความรักความผูกพันที่เขาก็หารายได้ให้เราอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่
ช่วงโควิดเมื่อกี้เนี่ย นักท่องเที่ยวหายไปเยอะไหมครับ
โควิด2ปีหายไปเยอะไหมเยอะมาก
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนี้สถิติแล้ววันละเป็นพันๆ2,000 3,000คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วยิ่งเป็นเทศกาลเยอะมาก
อืม
ค่ะในช่วงโควิด2ปีที่ผ่านมา ก็ในช่วงก็มีข่าวเนาะจะเกือบจะทำให้เราปิดกิจกรรมเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ปิด ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่นะคะมีท่องเที่ยวมาทุกวันแต่ว่าด้วยความที่ว่า คือพอเข้ามาเนี่ย มันน้อยลงอะแต่รายจ่ายเรามีทุกวันรายได้เราลดลงค่าใช้จ่ายยังคงปัจจุบันมันก็เลยเกือบจะทำให้เราไปไม่ได้เพราะว่าเราบริหารงานเองโดยชุมชน แต่ก็ด้วยความที่ว่าด้วยรักและผูกพันนี่แหละเราคือเราเลิกอาชีพนี้ไม่ได้ถึงนักท่องเที่ยวไม่มาเราก็ยังมาช่วยกันเลี้ยงดูแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่อย่างนี้ ค่ะแล้วก็เราก็มีหน่วยงานที่เป็น เราเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้ความเมตตาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหลายหน่วยงานก็เลยคุยกันว่าเราจะทำยังไงเราจะฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ได้เพราะมันมีชื่อเสียงแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นอาชีพของชาวบ้านโคกสง่าแล้วอยากช่วยเหลือ เราก็เลยได้จัดมีกิจกรรม ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวมาตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมเป็นต้นมา ก็ถือว่าดีขึ้น
อืม
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มรู้จักตรงนี้เยอะขึ้นแล้วค่ะ เริ่มรู้ว่าเราเปิดทำการแสดงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวโทรประสานงานเยอะมากค่ะช่วงนี้ค่ะ
แล้วไอ้ วิธีการอมหัวงูอย่างงี้ไอ้คนที่แสดงอะครับเขามีการฝึกนานไหมครับ
จริงๆแล้วเราคุ้นเคยอยู่แล้วว่าใช่ไหมคะเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเราจับเราสัมผัสเขาทุกวันถ้าถามให้เขากลัวไหมเขาไม่กลัวแล้วเขาแทบจะไม่ได้ฝึกเลยในการจับการสัมผัสก็คุ้นแล้วอะใช่ไหมคะเออแล้วก็ในการโชว์อมหัวงูนี้นักแสดงเขาก็จะมีเทคนิคในการอมก็ไม่ใช่ว่าเรา
อืม ยืนลง
ใช่ค่ะเราอมเหมือนอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เขาใช้แค่ริมฝีปากเม้มนิดหนึ่งประมาณนี้
อืม ครับผม